EP สิบเก้า ตรวจงานหน้างานอย่างโปร Mybuilt channel สวัสดีครับ เคยตรวจงานหน้างานแล้วรู้สึกเหมือนเดินในเขาวงกตไหมครับ เจองานเพี้ยนซ้ำๆ รายละเอียดตกหล่น หรือบางทีก็ปล่อยงานผิดผ่านไปโดยไม่รู้ตัว EP สิบเก้า นี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักเทคนิคตรวจงานหน้างานแบบ พี เอ็ม มือโปร ที่ใช้จริง ลดงานแก้ ลดการเสียเวลา และที่สำคัญสร้างความเชื่อมั่นทั้งกับทีมงานและลูกค้า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนวิธีตรวจงานให้แม่นยำขึ้น ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่อาจเป็นเครื่องมือที่ทำให้โครงการของคุณนิ่งขึ้นกว่าเดิม ปัญหาที่พบบ่อย หลายโครงการ พังเพราะตรวจงานแบบมองผ่านๆครับ เช่น เดินดูไซต์แต่ไม่จดบันทึก ใช้สายตาประเมินแบบลวกๆแล้วบอกว่า โอเค สุดท้ายเจอปัญหาตอนส่งงานจริง จนต้องแก้ยกใหญ่ เสียทั้งเวลา เสียทั้งงบ เสียเครดิต พี เอ็ม แบบเต็มๆ วิธีแก้ง่ายๆ คือต้องเลิกตรวจงานด้วยความรู้สึก และเปลี่ยนมาใช้ระบบ